สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันพุธนะคะตรงกับวันที่สิบนะคะ วันที่สิบมกราคมนะคะสองห้าหกเจ็ดนะคะ ผลออกงวดที่ผ่านมานะคะเก้าเก้าสี่สี่เจ็ดห้านะคะ เราจะลงสูตรคุณยายก่อนเนาะ ที่ผ่านมาสูตรคุณยายก็มานะคะมาสี่สี่เนาะ เอามาดูสูตรคุณยายนะคะ คุณยายให้สูตรมาแล้วนี่ก็จะเป็นสูตรคุณยายเนาะ อ่ะ มาดูสูตรคุณยายนะคะที่ยอดก็จะมีแปดหกแล้วก็ห้าห้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นในชุดเลยอันนี้ก็จะเป็นสูตรยาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรตรงนะคะสูตรตรงก็จะมีทั้งหมดบนล่างสามชุดนะ สามชุดสังเกตว่าสูตรสูตรตรงวิธีดูนะ อ่าอย่าง อย่างลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้ก็ชนกันนะคะก็จะมี ตัวเลขชนกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูไม่ค่อยไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าเอาสูตรมาให้ดูเฉยๆแต่แต่เรา ส่วนมากเราก็จะเป็นเน้นที่คุณยายเจาะให้นะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรยาวเนี่ยระวังสามตัวนะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบสี่สองอย่างนี้ก็ระวังหนึ่งสี่สองอะไรแบบนี้นะคะตัวเลขที่ที่ใกล้กันอะไรแบบนี้นะคะวิธีวิเคราะห์นะเนาะ อ่ะ เบิ้ลมาสองคู่นะคะ ไม่แน่เลขอาจจะเบิ้ลต่องวดหรือเปล่า นะเนาะเพราะว่ามาเก้าเก้าสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดห้านี่ก็เป็นตัวเดิมนะ อาจจะเบิ้ลต่องวดนะคะให้ระวังเอ่อเพราะว่าวันที่สิบนี่ก็ตรงกับวันพระด้วยนะ อ่ะ มาดูคุณยายเจาะเน้นมานะคะ เอ่อคุณยายให้เด่นห้าและสี่นะคะ ก็จะมีห้าห้าแปดหก เจ็ดศูนย์สี่แปดแปดเก้าสี่ศูนย์ห้าสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งแอดชอบกับคุณยายอยู่นะศูนย์หนึ่งแล้วก็ เอ่อห้าสี่แล้วก็สี่ศูนย์นะมีชนกันอีกนะ งวดนี้สูตรคุณยายกับสูตรแอดชนกันอยู่นะชุดหนึ่ง ชนกันชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เอ้ยสองชุดเลย นี่ไง อ่า แต่ว่าของแอดเดี๋ยวรอลงพรุ่งนี้นะคะ แอดก็มีฝันอยู่นะคะ แต่ อ่าไม่ได้เป็นตัวเลข จะบอกว่าเป็นตัวได้เป็นตัวอยู่แต่ว่า อืม ตื่นขึ้นมาแอดลืมอ่ะท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาแอดลืม แต่แอดจำได้นะมีสี่นะ มีสี่ รู้สึกว่าจะเป็นเลขเรียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแอดแอดลืมนะคะแอดลืมเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะคะว่าสูตรมายังไงบ้างเนาะ แต่ก็ฝันดีอยู่ เอาสูตรคุณยายไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะ ที่ผ่านมาคุณยายก็ มาสี่สี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ